อิงมึงเอาบันไดต่อด้วย
ตรงไหน
นี่ไงบันไดต่อเนี่ยจะได้เดินลื่นๆไอ้เหี้ยไม่ต้องกระโดด อิงไอ้เหี้ย
อะไร อยากอยากแบบไหนอยากแบบไหน
มึงดูไอ้วินมาวินไอ้วินมาดูไอ้วินมาดู
ใช่
กูไม่เข้าใจอ่ะทำไม
ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงมาดู มึงมาดู
ข้างบนเหรอ
คือตอนแรกพอบอกว่า
ใช่กูบอก มึงดูกูกูบอกให้มันวางบันไดดูมันวาง มึงเข้าใจว่ามึงเข้าใจไหมว่ากูจะให้มันวางบันไดแบบไหน
กูไม่เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจไหมไอ้เหี้ยนี่มันอะไรอ่ะ อิง ไอ้สัตว์ สัตว์มึงบ้าปะเนี่ย โห เพื่อนกูมันโง่ขนาดนี้เลยเหรอวะไปเรียนบดินทร์มาโง่ลงเยอะเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหไอสัตว์ด่ายันสถาบัน
เออไอ้สัตว์เขาเขาสอนเขาสอนให้มึงคิดยังไงวะ ฮะ กูบอกให้สร้างบันไดไม่ใช่บันไดลิง แม่เฮ้ย แม่อะไรของพวกแม่งวะ ญี่ปุ่นหัวเลยเหี้ยบอกให้เอาบันไดสัตว์เสือกเอาบันไดลิงมากูบอกมันขอให้มันเดินลื่นๆไอ้เหี้ยนี่มันลื่นเลยเนี่ย
กูก็ลองดูให้ไม่ลื่นเลย
มีมาเลยอร่อยจังตืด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 
ใคร
เฮ้ย
ใครขำวะ
ไอ้เหี้ยโอนถึงข้างกูเนี่ย ไม่ไม่กูอยากจะรู้ว่านมดัตมิลที่มันร้องตืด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 ป่าวะ
ตืดตืดตืด
ใช่เหรอ
มันเนสเล่ไม่ใช่หรอเฮ้ย
นม
เอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรอีก
มันกลับด้าน
I be the round about
ตกใจมึงน้ำมี่อ่ะตกใจเหี้ยอะไรที่ไม่ควรตกใจอ่ะ
เนี่ยรีบไปกลับด้าน
ไหนนะ
นี่นี่มึงกับได้
แต่ไอ้เหี้ยอิงอ่ะกูคุยกับแม่งไม่รู้เรื่องเว้ยมึงดูดีดินะ ไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ยกูกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไหวเลยเหรอ่ะ
เออ กูกูเริ่มไม่ไหวกับมันอ่ะ เหี้ย กูเริ่มหนักแล้วตอนนี้ท้อแท้มากเลย
เหนื่อย
เหนื่อยเหี้ยคุยกับแม่งอ่ะ
ทำไมนะ มันมีรางรถไฟด้วยวะ
ไอ้เหี้ยบินบอกทำไมหน้าบ้านเรามีรางรถไฟด้วยวะ
ขำอะไรวะ
เอ้าไอสัตว์กูขำไม่ได้ไง
ได้
ไอ้เหี้ยมึงไม่พอใจอะไรวะ อ่ะโอ้โห ชูการ์เคนกูก็อืม ไอ้แล้วกูจะว่าเอ้ยมึง มึง
วางดอกไม้ขวาเอ้ยอะไร
เฮ้ย
อืม
ไม่เป็นไรมันวางให้เหมือนเดิม
เฮ้ย
อิง บ้านกู
อืม
ต่างคือแล
อิง้
ว
มึงมึงทุบระวังทับไปเลยนะเดี๋ยวมัน
ทำไมมัน ไม่โตอ่ะ
ไม่กูหมายถึงว่าเดี๋ยวมันลืมวางที่ไหนวางไว้ตรงไหน
เออ
แต่ไอ้เหี้ยกูเริ่มสื่อสารกับมึงเริ่มลำบากแล้วเนี่ย
กูรู้ว่าหมายดอกไม้อ่ะ
ได้ปะ ลำบากไหม ลำบากไอ้เหี้ยสื่อสารกับมึงเนี่ยไม่พอใจแล้วตอนเนี้ยเริ่มไม่พอใจ
บางยีทำอะไรอยู่ครับ
กูกำลัง
จิตบำบัด
เฮ้ยใครจะรู้ คือเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไอ้บีมบอกว่ากูจิตบำบัดอยู่
โอ้
อืม
แล้วก็หัวเราะ
ความจริงกูอยากมีเพื่อนเหมือนแบบมึงนะไหว
ก็กูอยู่นี่ไง
ไอ้บางดูดิพอใจยังเนี่ยหมวกเนี่ย
creeper แปดสิบตัว
เออเออเออพอแล้วพอแล้ว แล้วมึงขำอะไรมึงบอกอาจารย์ปะเนี่ย ไอ้เชี่ยแม่งเมา มันเหี้ยอะไรเนี่ยเมาน่ะ เอ้าไอ้เชี่ยนี่ก็เมาอีกตัว ไม่ใช่เลย
ไอ้สัสขำ
เฮ้ย
ขำแห้งๆมึงเป็นอะไรอีก
เอาจริงๆมากว่าไอ้ที่อิงแม่งเมา เมายาอันยุงเหี้ย คิดว่าคุณไหวโว้แล้วก็เชิญพบกับนวัตกรรมใหม่ ไหวโว้อิเล็กทรอนิกส์เป็นเหี้ยอะไร ถ้ากูกำลังโฆษณาอยู่ไอ้สัตว์มึงอย่ามาขัดขวางการโฆษณาไหวโว้อิเล็กทรอนิกส์ มึงขำแบบแห้งๆกันทำไมวะไม่
ใช่หรอ
เอากูไม่ชอบน้ำ
ฮะ กูกูกูเริ่มไม่เข้าใจมึงแล้วเนี่ยตอนนี้
ถุงยาง
อะไรนะมีน
ถุงยาง
มึงจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม อิงมันก็งานดีด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขึ้นค่าแรงให้
มึงจ้างตอนไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ กูใช้ความเป็นเพื่อนจ้างมันแล้วกันทางนั้นอ่ะ
โอ้โห
ทำไมวะอิงเนี้ยเพื่อนบอกแค่นี้มึงโอ้โห
โอ้โหอะไรวะกูก็ก็ไม่ได้อะไรเลย
แต่แอะดูดูเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เนี่ยมึงอัดคลิปอยู่แล้วมันจะพูดโอ้โห มึงเรียนนะ
เออ
ได้ยิน
เออเมื่อกี้โอ้โหแล้วกูบอกอ่ะโอ้โหแล้วบอกพูดอะไรไม่พูดโอ้โห สัตว์มึงดูในคลิปมึงดูในคลิป ทัมมี่ยอมมอบตัวให้ ดี เอส ไอ เถิดเอ้าไอ้เหี้ยไอ้แบทแมน มึงมาธรรมกายเหี้ยเลยเซิร์ฟเนี่ย
ใช่เหรอ
เออมึงอ่านในแชท
นี่
มาจากไหนวะ
The fuck เป็นไงบ้างไหว
อะไรคือเป็นอะไรบ้าง
ไงบ้างแบบว่า
สุขภาพนะ
เออไม่หมายถึงว่าความสวยงามอ่ะ มึงจะถามมึงสุขภาพมึงทำไมวะ
มึงจะถามความสวยงามกูทำเพื่อ
ไอสัตว์เป็นคิ้วกูเป็น เอ ไอ เอ เหรอ
อ่าอ่า
ไอสัตว์ไม่พอใจ
แอะแอะ
สัตว์พูด เอ ไอ เอ แล้วไม่ได้เลยนะ ทำไมบริษัทพ่อเหรอ
มึงดูอีกดิมึงดูอีก
เฮ้ยมึงไม่ต้องกระซิบก็ได้ขนาดนั้นนะ
กูดูอยู่
เออ
เอ้ยมันมันขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยดูนี่
โลกจริง
โอ้ยแต่ไอ้มึงเอาดอกไม้ขึ้นหัวด้วย แล้วชมพระอาทิตย์ตกไปด้วยกัน
โอเค
กูอยู่ในเมืองคนเดียว
แล้ว ไม่เอาคุกกี้
กูกูไม่มีดอกไม้กูไม่ได้บ้าของมึง
โอ้ไววี่ ดูพระอาทิตย์ตกนั่นสิ
พระอาทิตย์แล้ว บ้านเหรอ บ๊ายบายบอยพี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไอ้อิงจุดไอ้อิงจุดพลุไอ้สัตว์
มึงบ๊ายบายแปลกๆไอ้จุดพลุ
ไม่
มันได้มันได้ชิเมน
ไอ้เหี้ยมึงจุดพลุทำเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยหน้ากูเป็นอย่างเงี้ย
เอาเอา
หวายมึงบอกว่าอะไรนะ
กูบอกว่าผ่าเชี่ย
ผ่าเหี้ย
ฟ้าผ่ากูถามว่าผ่าน้ำเชี่ยอะไรประมาณนั้น
อ๋อ แล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรมันชมห้องใต้ดินเนี่ย
กูก็ไม่
ในจอป่ะ
กูไม่เข้าใจ
อะไรจอ โคตรนักเลงเลย
<laughs>
หรือว่ามันเป็นคนที่ผ่าฟ้าหรือเปล่ามึงเป็นเดือดเป็นร้อนทำไมวะเนี่ย
เออ กูรำคาญอะ
เออ
บางยีกันหมดเลย
อันนี้คืออะไรนะ
ใครมันยิงอะไรวะน่ะ
กูรีดนมวัวเฉยแล้วกูก็ได้ชิมเงิน
รีดนมวัวขนาดจ้องจุดพลุเลยเหรอ
คือแบบไอ้เหี้ยอิง
ทำอะไรอีก
อะไรแก
เป็นเงี้ยไอ้เหี้ยเรา เนี่ยอิงเหี้ยกู หมดศรัทธาตัวมึงแล้วเนี่ย
ลมมาในหลุมสิอีห่า
อ้นมึงจะคุยกับเพื่อนๆกูว่า
มึงด่าหมูเหรอมีน
เออ
มึงเป็นอะไรเอง
อะไร
See you again yesterday เจอเพื่อนครับ
อ่าอย่าลืมไปรอไหนนะครับผม เฮ้ย อะไรวะตอนตอนจบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูขอไปหาตอนจบพี่เอกมาก่อน
โอ้โห ลงทุนชิบหาย
เวอร์ไวเว็บ
จะได้จบไหมเนี่ยจะได้จบไหม
วยู แป๊บนึงเดี๋ยวได้จบนะ เอ่อ Hard Locker เอช อาร์ เค ก็ ตัดไปตรงท้ายคลิปโอเคขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะฮะ see you see you again yesterday
เจอกันครับผม โอเค <coughs> สวยงาม
กูไปแดกข้าวแล้วไม่ไหวแล้ว
เจอกันเจอกัน
เฮ้ยอย่าลืมไปรอในนะครับผม
ครับผม
See you again yesterday เจอกันครับผม
ไปได้ยัง
มึงบอกจะไปหลายทีมึงไปหรือยัง
เออนี่กูไปของแท้